หนูส่งข้อความไปหาแฟนเนี่ยนะครับแต่เขาไม่อ่านเลยค่ะจะต้องทำยังไงดีคะ สาเหตุเพราะหนึ่งครับเขาหมดรักคุณครับคนคนหนึ่งไม่อ่านข้อความหรือตอบช้าตอบสั้นหรือออนอยู่ครับแต่ไม่ตอบไม่ใช่เขาไม่เห็นเขาเห็นครับ แต่เขาแค่ไม่ตอบ สามครับสิ่งที่คาดการคือเขาอาจมีคนคุยใหม่ครับหรือกำลังสนใจใครบางคนครับสี่ครับคือจริงๆเรื่องนี้มันเป็นสัญญาณที่บอกแล้วว่าเขากำลังจะเลิกกับคุณไม่ช้าไม่เร็วสถานการณ์เหล่านั้นจะมาถึงคือวันที่อีกฝ่ายขอเลิกจากคุณสิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรครับถ้าทักใครแล้วเขาไม่ตอบคุณหนึ่งครับคุณต้องหยุดทักนะครับและหยุดยาวด้วยครับถ้าคุณยังทักทุกอย่างจะยิ่งแย่ครับสามครับเลิกจับผิดได้แล้วครับ จี พี เอส การติดตามว่าเขาไปที่ไหนไปยังไงไปกับรถอะไร ไปแวะตรงไหนบ้าง เลิกครับสี่ครับเลิกทำให้อีกฝ่าย อึดอัดครับห้าครับ จงใช้เวลา กลับมาโฟกัสตัวเองครับหกครับคุณจะต้องกลับมาโชว์ความก้าวหน้าครับของตัวเองครับ การที่ชีวิตของคุณหยุดนิ่งเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คนหมดรักคุณรู้หรือเปล่า ถ้าชีวิตของคุณมันหยุดนิ่งแต่งตัวแบบเดิมๆเสื้อผ้าแบบเดิมๆคำถามแบบเดิมๆ คำพูดแบบเดิมๆบางทีอาจจะพูดดีก็ได้เหนื่อยไหมคะแต่วันพรุ่งนี้ก็ถามเหนื่อยไหมคะ มะรืนนี้ก็ถามเหนื่อยไหมคะ พูดอย่างกับ เอ ไอ นะครับไม่เปลี่ยนเลยนะครับบทสนทนา สิ่งนี้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นภาระ นะครับนี่การศึกษาพบว่าถ้าชีวิตของคุณหยุดนิ่งอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเป็นภาระ มันจะไม่อินกับคุณครับแต่ถ้าคุณโชว์ความก้าวหน้าในชีวิตตลอดเวลาวันนี้ใส่ทรงนี้วันนี้ปรับแบบนี้นะครับวันนี้มีสีเล็บแบบนี้วันนี้ทรงผมแบบใหม่ เขาก็จะเริ่มสนใจคุณมากขึ้นครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่า ความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าเออพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี สองพันสิบ เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่าห้าร้อยประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า ห้าพัน ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ นิวเคลียส accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ ไลน์ แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ love underscore ตองเก้านะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับ มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ เพราะชุดคำพูดทั้ง ห้าร้อย ประโยคนี้ มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับ คือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆ นั่นเองครับ ใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง สิบ ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ